ขออนุญาตเอาไปลง TikTok ได้นะ
ได้ค่ะ
เก็บตังค์ วันนี้เจ๊เชงเลยนะเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ใช่ค่ะ สี่สิบค่ะ
วันนี้ผมจะพาไปกินอีกร้านหนึ่งในตำนานแห่งอำเภอหาดตือฮวนเจ๊เชงเจ้าเก่าคลองผมเป็นลูกค้าอุดหนุนกันมานานแล้วตั้งแต่ร้านเก่าอยู่ที่สายหนึ่ง
ใหญ่ ผมแงะ ตือฮวนเกียมชายข้าวเปล่าจัดว่าเด็ดแล้ว
ยังมีอีกเมนูหนึ่งที่ผมชอบมาก
ขาหมูพะโล้น้ำแดง ราดตัวน้ำกันไปแบบฉ่ำๆอย่างนี้ ข้างใต้ก็จะมีผักกาดดอง ผักคะน้าต้มเปื่อย ทุกคนดูเนื้อหมูกรอบสิ ผมว่าแอบคล้ายคอหมูย่างอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เนื้อสามชั้นเขามีแทรกมันแบบลายหินอ่อนลองกินเปล่าๆแบบไม่ลองจิ้มอะไรลองจิ้มหัวใจกับน้ำจิ้มสูตรผมทำใส่น้ำส้มน้ำตาลพริกไทยแค่นี้แหละครับ
เดี๋ยวลองเลย ก่อน ก็เอง เอามาจิ้มขาหมูก็อร่อยนะ
ใครมาหมูกรอบก็ต้องสั่งแยกหมูกรอบที่เขาใส่มาในถ้วยตือฮวน
หมูครับ มีสองชิ้นได้มั้ง
เนื้อขาหมูแบบชิ้นมันอย่างนี้เติมคอลลาเจนกันไปแบบขาหมูที่นี่ผมชอบนะรสชาติไม่หวานจนเกินที่ชอบสุดๆคือเขาต้มมาเปื่อยแค่ลิ้นสัมผัสนี่กระดูกก็หลุดร่อนออกมาเลยเครื่องในเขาก็ไม่มีความคาวเลยนะ
จุใจ ไป จริงๆตัวเครื่อง ราดน้ำส้มเข้าไปนี่ของมันคู่กันเลย
โดยรวมน้ำซุปเขาก็ออกมาเชงเชงสมชื่อเลย
พูดลิ้น
ลิ้นก็โคตรใหญ่
ผมไปรีวิวร้านไหนถ้ากินแซ่บ
เหงื่อก็จะออกมากงี้แสดงว่าร้านนั้นอร่อยเด็ดครับ
เหงื่อออกมาเป็นตาน้ำผุดเลย
ร้านเจ๊เชงหาดใหญ่เขาจะหยุดทุกวันพระนะครับโมงเช้าประมาณบ่ายโมงก็หมดแล้วครับราคาก็ตามบนป้ายเลยนะครับ
เปิดหก